ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาสร้างฉาก Skibidi Toilet ขึ้นมาในเกม Garry's Mod โดยผมเนี่ยจะหยิบมา 3 ตอนจากที่คนดูนั้นเม้นเอาไว้ มันจะเหมือนกับในซีรีส์แค่ไหนกันเนี่ย ก่อนที่จะไปดูกันผมรบกวนทุกคนกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้รูปหล่อคนนี้ด้วยนะครับ เฮ้อที่พวกแกกล้าตบหัวคาเมล่าแมนสุดหล่อคนนี้เหรอ
ใจเย็นก่อนนะครับพี่คาเมล่าแมน พวกเรานั้นเนี่ยที่ตบคุณเพราะแค่อยากจะดู Skibidi Toilet ของจริง vs ในเกมก็เท่านั้น เพราะถ้าคุณไม่ทำเนี่ยเราก็จะไม่ดูช่องของคุณอีกต่อไป
โอ้ ไม่จริง ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ทำของจริง vs ในเกม part ที่ 9 เด็กๆก็จะไปดูช่องพี่ junoiz กันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ผมก็จะไม่มีตังค์กินข้าว ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ทำของจริง vs ในเกมแล้วก็ผมเนี่ยก็จะไม่มีข้าวกินเพราะว่าเด็กๆไม่อยากจะดูคลิปอย่างอื่นของผมแล้ว ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ของจริง vs ในเกม part ที่ 9 นะครับทุกคน oh my god นี่มันเลขสวยจริงๆเลย ก็ขอสัก1 ล้านวิวแล้วกันนะครับคลิปนี้ ขอซะเยอะเลยแม่งเอ้ยคนดูไม่ถึงแสนเลยนะครับช่วงนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับทุกคนผมมีอย่างหนึ่งที่อยากจะมาโชว์เว้ยมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาท้าทายผมว่าอยากดูพี่ junoiz vs กับดาวฟักบ่อยใช่ไหมด้างก๊อตเหรอ ถ้าเกิดว่าผมชนะเนี่ยทุกคนจะต้องกระทืบไลค์ให้ผมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมแพ้เนี่ยทุกคนต้องกด Subscribe นี่ถ้าเกิดผมชนะเนี่ยก็รบกวนทุกคนนะครับกระทืบไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่ junoiz Channel ต่อไปโอเคเดี๋ยวผมจะโชว์วิชาการปราบดาฟักบูมให้ดู ซึ่งผมเนี่ยถ้าใช้พลังปกติไม่สามารถสู้มันได้ครับกูเลยต้องใช้พลังของกูจูซาโตรวยเดี๋ยวผมหาก่อนนี่เลยผมบอกเลยว่ามันไม่รอดแน่เดี๋ยวมันเจอมูราซากิมาเลยดาฟักบ่อยดูนะครับคนที่เก่งกาจขนาดนี้เนี่ยจะโดนผมทำร้ายหายไปภายใน1วิทุกคนก็เตรียมเสียไลค์ให้ผมได้เลย มูราซากินี่ไงตายโหงเป็นไงกดไลค์เลยทีนี้ก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะครับว่าใครเก่งสุดนะครับพี่ junoiz เก่งสุดนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่าว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างตอนแรกนั้นเนี่ยก็จะเป็นจากน้อง user อันเอิร์ดเดด 0v8 tt3 ed3g โอ้โหชื่อโคตรเท่คอวีที่39ครับพี่ชายสุดหล่อได้เลยครับน้องรักเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนที่39นั้นเนี่ยจะเป็นตอนอะไรนะครับ Skibidi Toilet EP 39โอ้ตอนนี้น่าจะยังไม่เคยทำหรือเปล่าหรือว่าทำไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเคยทำหรือยังนะแต่ว่าน่าจะยังนะครับผมลองหาก่อนไม่รู้ว่าเคยหรือเปล่า
A few minutes later.
หลังจากที่ผมใช้เวลาประมาณ 200 ชั่วโมงในการหาว่าผมเนี่ยได้ทำ part ที่ 39 ไปหรือยัง โดยสรุปออกมาแล้วว่าผมนั้นยังไม่ได้ทำนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง สรุปมีเด็กมาเม้นพี่เคยทำแล้วใน part นู้น part นี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันเป็นตอนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็น cameraman โดนรุมทำร้าย โอ้หัวขาด oh my god โดนรุมกระทืบ โอ้โห Skibidi ประมาณ 5 ตัวนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวโดนลุมกระทืบมึงทำอะไรฮะ นี่กูดึงเลยเรียบร้อย Skibidi ต้องร้องไห้ โอเค ตอนนี้ก็ไม่ได้สร้างยากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งในด่านที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นด่านตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวผมมาหาด่านก่อน ลืมดูเลยว่า DaFuq Boom เนี่ยได้ทิ้งลิงก์ไว้หรือเปล่า มีด้วยนี่ไง เดี๋ยวผมไปโหลดก่อนคนดู ขอเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมไปหา location ที่มันอยู่ในตอนก่อน ซึ่ง location นี้นี่น่าจะเป็นซอยนี้เลยหรือเปล่า ผมดูแป๊บหนึ่งผมว่ามันน่าจะใช่นะใช่ไหมเออเนี่ยตรงนี้เลยเฮ้ยใช่ปะวะไม่ใช่ นี่โอ้โหผมนึกว่าถอดแบบประจักษ์ดาฟักเฮ้ยเสียงอะไรวะ มันผับดิสโก้หรือเปล่า โอ้มีผับด้วย นี่มันน่าจะมีดีเจ Toilet อยู่ในนี้หรือเปล่าวะเฮ้ยเบาเพลงหน่อยดิสุดหล่อเฮ้ยมันจะมีเป็น Skibidi 3-4 ตัวนะครับที่ลุมกระทืบ cameraman 2 ตัวอยู่ ซึ่ง Skibidi ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็น normal หมดเลยเดี๋ยวผมหาก่อน Skibidi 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 นี่นะครับจะเป็นทั้งหมดประมาณ5 ตัว ไม่ 3 แล้วก็จะมีเป็น jetpack Skibidi ตัวหนึ่งตัวไหนกันแน่วะเนี่ยไม่เห็นมีเลยใช่แล้วมันก็ไม่สามารถเสกได้หมอเนี่ยทำไมแกไม่ออกมาโอ้ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่มีอ่ะคนดูคงจะต้องใช้เอ้ย มาเฟีย โอ้ยใช้นี่ก็ได้เนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับดูดิเห็นปะมันมี jetpack อันเนี้ยเราก็จะมี cameraman 2 ตัวเนี่ยที่โดนลุมทำร้ายอย่างทารุณกรรมนะครับซึ่งใครที่สงสาร cameraman เนี่ยก็สงสารต่อไปนะครับเพราะว่าผมช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วก็จะมี POV เรากระทืบโอ้ตายโหงอย่างนี้แล้วก็มี TV Man ปรากฏตัวมาครั้งแรกไหน TV Man กู TV Man เลเซอร์ไม่ใช่ปกตินี่ ความเต้าเนาเนาเยสก็เท่แล้วแบบมาท่ามกลางสายฝนคือแบบว่านึกว่าอนิเมะ sad boy อะทุกคนคิดว่าฉากนี้เนี่ยจะเหมือนกับในซีรีส์แค่ไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะก็จะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันไปเรามาเริ่มกันเลยดีฟ่า3 2 1เอาแล้วนะครับอุ้ยอุ้ยนัวนัวนัวเอ้ยปิวไปไหนอะปิวไปแล้วนะครับ cameraman ของเราลงมาอุ้ยแพ้แน่เลยว่ะโอ้หยุดดิโอ้เรียบร้อยครับ TV Man แตกหมดไม่เก่งอย่างที่เราวาดฝันไว้เลยสภาพ TV Man ตายแบบนอนยิ้มได้โอ้โหมันไม่รู้มันมีความสุขอะไรนะครับมันอาจจะหัวเราะเยาะผมที่ไม่สามารถทำให้เหมือนกับในซีรีส์ได้
แกนี่มันกระจอกจริงๆเลยไอ้ junoiz
ฮะแกว่ายังไงนะ TV Man ฉันจะส่งแกลงทะเลไปลงทะเลไปซะแกน่ะ ไปซะ <laughs> เรียบร้อย และแกด้วยไปด้วยกันน่ะ ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็ไม่ตรงปกนะครับทุกคนโอ้เสียดายว่ามันไม่ตรงได้ยังไงเนี่ยไปเราไปดูตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นตอนอะไร ซูมวยซูเม0518พี่ชายโอ้โหแต่ภาพน้องนี่หล่อเท่จริงพี่ชายผมขอตอนที่60ได้เลยครับสุดหล่อตอนที่60เนี่ยก็จะเป็นอะไรวะ Skibidi Toilet ดอมดอม yes yes 60ไหนดูสิหุยคือตอนอะไรวะโอ้ my god ตอนนี้นี่มัน ตอนที่เจอพวกเหล่าคนทรยศ G-Man Toilet ดูเอาปืนมาชี้หน้าเฮ้ยมึงชี้หน้ากูเหรอเดี๋ยวกูโบกนี่ ดูกระซิบอ๋อ โดนบอกรหัสลับเด็กสร้างบ้านอุ้ยโดนจับหัวอุ้ย โดนผีจับหัวโอ้ปวดโอ้อันนี้หมอจะถอนฟันนะครับ <laughs> คือแบบว่าจับเฮ้ยนิ่งๆหน่อยครับถอนฟันผุอะไรเงี้ยอันนี้คือเอาส่องไฟฉายนะ นี่เฮ้ยมึงจะถอนฟัน G-Man Toilet เหรอมึงเจอกูมึงอยากให้กูโมโหนี่เอ้ยผมแค่จะถอนฟันนะมึงผิดอะไรอ่ะโอ้ไปดีกว่า เห็นไหม <laughs> ไม่โดนถอนฟันแล้วเกือบโดนถอนฟันเอาหันมาเจอตัวละครเราที่นั่งดูคลิปอยู่นะครับเด็กๆที่ดูคลิปผมเนี่ยรีบโยนโทรศัพท์มือถือทิ้งเลยนะไม่งั้นอาจจะโดนเลเซอร์จาก Scientist Toilet โอ้ my god เด็กๆบอกไอ้ช่องนี้ปัญญาอ่อนจังวะเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยนะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ย DaFuq Boom ไม่ได้บอกไว้เดี๋ยวผมจะลองหาที่มันใกล้เคียงนะมาแล้ว Garry's Mod แบบ roleplay โอ้เอาอ่านไม่ทันโอ้ยอันนี้ได้อยู่นะครับคนดูโคตรเหมือนนะดูดิคือแบบมันเหมือนเกินนะคนดูผมคิดว่าเป็น DaFuq Boom 2เลยนะเนี่ยโอ้โหดูดิมาเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีตัวอีหยังกันบ้างนะ G-Man Toilet นะครับแล้วก็เป็นเหล่าลูกสมุนนะนี่นะครับคนดูเป็นเวอร์ชัน4กระบอก แล้วก็จะมีเป็น Astro Toilet ซึ่ง Astro Toilet นี่มีไหมหาก่อนเหมือนจะมีนะครับผมเห็นอยู่ Where are you going นี่ไง Astro Toilet ของเรา Astro เอ้าทำไมไม่บินวะบินขึ้นมา Astro ช่างมันนะครับเราปล่อยให้มันติดดินไปก็ได้นี่แล้วก็จะมีเป็นหนุ่มเลื่อยนะเลื่อยซึ่งตัวละครเลื่อยเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะดูดิมันไม่มีนะเดี๋ยวผมใช้เป็นไอหมอนี่ไปนี่พ่อหนุ่ม Chainsaw Man มี2เลื่อยแต่ไม่2ใจนี่มุกเดียวกับ tv man เลยโอเค เราสั่งให้มันทำลายแล้วแล้วก็จะมีเป็น Scientist โผล่เข้ามาช่วย Scientist Toilet แล้วมันก็จะมีเป็นเหมือนพวกลูกสมุน Toilet ที่เหมือนมายืนดูนะครับแต่ไม่ได้ทำอะไรนะยืนอยู่ข้างสนามใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมใส่ไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ โอเคโอ้เรารีบหนีออกห่างจากที่นี่ไม่งั้นเราจะตายกันหมดเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเหมือนกับในซีรีส์แค่ไหนกันนะครับคนดูมาเราจะมาเริ่มกันใน3 2 1ลุยได้มันจะสู้กันหรือเปล่า กูมั่วแล้วมวยมั่ว เอาเฮ้ย พวกแกช่วยก่อน เอาไปไหน ไปไหน เอ้าหายไปในกลีบเมฆเดี๋ยวเราหยุดการโจมตีก่อน เมื่อกี้เซ็งเลยนะครับตัวละครมันไปไหนไม่รู้ผมไม่ได้ใส่ตัวพ็อปแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า3 2 1เอาแล้วนะครับ ทำไมไม่สนใจนี่เลยวะ เพราะอะไรอ่ะ เอาแล้วจีแมนไปไหน โอ้มึงขยันบินไปไหนจังวะจีแมนมาเราลุยกันแค่นี้นะครับเรามีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ โอ้ เฮ้ยแกสนใจมันหน่อย แอสโตรมันจะนี่ What the fuck? คือมันมั่วชัดเลยตอนนี้นะคนดูแบบอะไรวะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะแบบมองไม่ทันเลยนะเราไปตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมว่ามันน่าจะไม่สำเร็จละเราไปตอนต่อไปของเรากันเลยดีกว่าตอนสุดท้ายในวันนี้ซึ่งตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นตอนที่ผมนั้นเลือกเอาไว้เองก็จะเป็น Skibidi Toilet part ที่61
เฮ้ย พี่ตอนนี้พี่ทำไปแล้ว
ใช่ครับจริงๆผมทำไปแล้วเว้ยแต่ว่าที่ผมจะมาทำใหม่เนี่ยเพราะว่าผมนั้นจะเปลี่ยน map ให้มันเหมือนกับในซีรีส์ที่สุดยังไงล่ะ oh my god ซึ่ง map ที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็น map นี้เลยโอ้โหโคตรเหมือนกับในซีรีส์แต่แค่ไม่มีซากปรักหักพังนะครับก็เดี๋ยวเรามาสร้างกันดีกว่าว่ามันจะเหมือนกับในซีรีส์แค่ไหนผมจะพยายามให้มันเหมือนกับในซีรีส์มากที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยนะครับทุกคนตอนที่61ของเราเริ่มมานั้นนี่ก็จะมี cameraman แขนด้วน cameraman แขนด้วนวิ่งหนี skibidi dom dom yes yes แล้วก็จะมีเป็น skibidi toilet ใบเลื่อยตัวน้อยใบเลื่อยตัวเล็กตัวน้อยของเราใช่แล้วทุกคนมันไม่มีโอ้ไม่นะต้องใช้ skibidi toilet ที่ไม่เหมือนกับในโอ้โหนี่ก็น่ากลัวเกินเอาเป็นตัวนี้ละกัน มันก็ไม่ได้น่ากลัวต่างจากกันเท่าไหร่นะครับทุกคนแม่งแค่ไม่ใช่หัวกะโหลกแค่นั้นผมคงจะทำถึงแค่เจ้า speaker woman โผล่เข้ามานะครับเพราะว่ากำลังเสริมมาเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเรานอกจากมาเต้นงั้นเราจะเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูกันว่าในฉากสุดท้ายของวันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับในซีรีส์แค่ไหนกันนะครับทุกคนไปเรามาเริ่มกันเลยเราจะมาเริ่มกันใน3 2 1ลุยเลย ลุยแล้วจังหวะนี้ เกิดการวิ่งเข้าไปนัว วิ่งเข้าไปแล้วนะครับทุกคน Speaker Woman Speaker Woman อ้าวตายแล้ว Speaker Woman กูเรียบร้อยตายหมดเลยเจอโอ้โห ผมว่าผมใช้ตัวละครโกงเกินไปว่ะคุณดู <laughs> ผมไม่น่าใช้ตัวนี้เลยอะมันโกงเกินนะครับบอกว่าจะกลับมาให้มันเหมือนกับในซีรีส์มากกว่าเดิมสรุปแพ้นะครับเพราะว่าตัวละครนี้มันเก่งเกินไปก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ junoiz Channel กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมมาดูกันนะครับไปและจุ๊บมั่ว